โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม ulro XD V สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast Minecraft นะครับผม อ่ะเอ้ย ผมเกิดที่ดีมากเลยทุกคน เกิดมาในโซนป่าเลยฮะ ในเขตป่าเลย ก็จะ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตัดไม้ แต่สูตรการสร้างบ้านของผม ผมจะสร้างบ้านแบบ แบบแบบ เรียกว่าอะไรอะ ใต้ดินนะครับ บ้านใต้ดินเพราะมันไม่ต้องเปลืองไม้มาสร้างบ้าน
คุยกับใคร
ขุดรูสร้างบ้านเอาเลย
คุยกับใคร ฮะ
มันไม่ต้องเปลืองไม้สร้างบ้านนะครับทุกคนก็แค่ขุด ขุด แล้วก็ขุด แค่นั้น มันก็แค่เปลืองหินในการสร้าง pickaxe ไม่ก็เปลืองเหล็กนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้เปลืองอะไรมากขนาดนั้นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยว ตัดเท่านี้ก่อน เอ่อ ทำโต๊ะครับ ทำ stick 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 โอเคนะเดี๋ยวผมไปหา ขอหาที่วางดีๆก่อนนะ อืม ravine อย่างนั้นเหรอ คนเจอ ravine ลงไปตายแน่ๆเลยเนี่ย ท็อตไม่มี เดี๋ยวผมต้อง ค่อยๆลง ค่อยๆลง ช้าๆ เบาๆ เออเออเจ็บ เดี๋ยวผม craft pickaxe pickaxe แป๊บหนึ่ง เฮ้ย skeleton มาจากไหนเนี่ย skele นี่เหรอ ตัดตัดไปสู้กับมันก่อนนะทุกคน ผมต้องฆ่ามันให้ได้เอ้ย skeleton skele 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 ตายแล้วครับ ตายแล้วครับทุกคน skeleton ตายแล้ว รีบขุดแล้วนะไม่งั้นผมจะตายแน่ๆเลย monster มันเยอะเหลือเกิน ไม่เสียงแมงมุม ขุดถ่านไปก่อนนะทุกคน ในโลก Minecraft สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถ่าน ถ้าไม่มี torch monster ก็เกิด ช่วง แรกๆที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคน ติด ช่วงนั้นมันใกล้สอบแล้วไม่ได้ลงคลิป ต้องติว ต้องติวข้อสอบอุ๊ย เดี๋ยวตอนจริง โอ้ครับตอนนี้ skeleton มาอีกแล้ว มันจะฆ่าผมอีกแล้ว สเกลนี่มันชั่ว ชั่วช้าสามัคคีเอ้ย ต้องลงมือฆ่ามันอีกแล้วเหรอสเกล ไอจะเอาฉันอีกแล้วเหรอสเกลสเกลสเกล ไม่นะโอ้ shit โอ้ shit โอ้ fucking man โอ้ fucking shit เออเออ จะแอบตรงนี้นะทุกคนรอรอมันขึ้นมาแล้วผมก็จะใจเอ๋มา มีสองตัวเลยทุกคน สเกลสองตัว จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหทุกคนผมไม่รอดแน่ๆเลย ผมว่ามันต้องขึ้นแล้วแหละ ขนาดนี้แล้ว เอย ถ้าผมยังอยู่นะผมไม่น่ารอดตรงผมว่าผมต้องขึ้น ต้องไปบวกกับมันว่ะอือ เออเออชิบหายชิบหายทุกคนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ทุกคนชิบหายแล้วทุกคนผมผมจะตายโอ้ ผมจะตายทุกคน สเกล แล้วโต๊ะครับผมอยู่ข้างล่างอะทุกคน ผมต้องขุดขึ้นไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับใหม่ก็ได้ครับพี่เทเบิล ทำง่ายๆครับไม่ได้ยากอะไร ไอหินได้น้อยได้น้อยอยู่เลย ต้องเอาแกะก่อนตอนนี้ผมต้องการเนื้อกิน โอเคผมฆ่าแกะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็จะได้เนื้อกับขนแกะอีกอันหนึ่ง ตอนนี้ผมก็กำลัง เดิน หาสัตว์ แต่เป็นคนละเวอร์ชัน คนผมฆ่าหมูตายเรียบร้อยครับ ผมจะยัง ไม่ทำซีรีส์ Minecraft ร้อยวันนะครับ อุ้ยผมเจอหมาด้วยแหละแล้วตะกี้ผมมีกระดูกไหมเนี่ย โอ้ยผมฆ่าสเกลแต่ผมไม่ได้กระดูกอะทุกคน
พี่อย่าฆ่ามันเลย
โอ
เราเลี้ยงห้มา
โอ้ทุกคนมีหมาแต่ผมอยากได้หมาแต่ผมไม่มีกระดูกอะทุกคนผมว่าผมต้องฆ่ามัน โอ้โอ้โอ้มันจะดึงกัดผมโอ้โอ้มันตายแล้วทุกคน อ่ะไอพวกหมาโง่ ทุกคนผมจะแกะทุกคนผมจะแกะผมจะอุ้ยสองตัวเลย คนผมมีเตียงใช้แล้ว มีเนื้อแกะกินด้วย ตอนนี้ผมยังจะยังไม่เอา pickaxe นะครับผมต้อง เอา เอาอันนั้นก่อน เอาทอสทอส ไม่ต้องเอาหมดนะ
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวผมต้องปัดเตาครับ แย่แล้วทุกคนเตาเผา เตาเผายังไม่ได้ด้วย
พ่อค่ะ
เตาเผาคันเหล็กสาม
วันพรุ่งนี้พ่อให้หนูไปฉีดวัคซีนไหมหรือว่าไม่
ไป
เพราะว่า พ่อให้ไปไหมหรือว่าไม่ให้ ไม่ไปใช่ไหม ฉีดวัคซีนอะ ไม่ต้องไปหรอก นะ พ่อไม่ต้องไปหรอกนะ
อืม
พ่อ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  พ่อ พ่อ เด็กบางคนมีฉีดวัคซีนแล้วไม่สบายแล้วตาย
มี
มีไหม
ผมต้องหาหินทุกคน
เข็มแรกอะนะ
ต้องหาหิน
กี่คนแล้ว
ขาดขาดหินอีกเยอะอยู่เพื่อเอามาทำ
ไม่สบายแล้วตายเหรอ
เพื่อเอามาทำเตาเผา
เป็นโรค เป็นโรคไม่สบาย
งั้นเดี๋ยวผมจะตาย
แล้วไม่เป็นโรคอะ
โยนนี้ทิ้งก่อน
ตาย
มันก็มีเราคนขอให้โดนขอแล้วไม่ฉีด จริง
เพื่อ มันไม่ไป โอเคไหม
อืม pickaxe กับอันนั้นทิ้งไปแล้ว มีวัวด้วยเดี๋ยวผมจะฆ่าวัว งัวบักงัวบักงัวบักงัว ต้องกินประทังชีวิตก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย
นี่พอวันพรุ่งนี้เพอร์เฟกไปฉีดก็ดูเพอร์ ไม่พอ
ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะตายทุกคนผมต้อง
กลับมาก็ถามเลยนะว่าเพอร์เฟกอาการเป็นยังไง
ผมต้องหาหิน หลักการในการ หาหินของผมคือขุด ขุดเลยทุกคน แต่ตอนนี้ผมไม่มี pickaxe ผมว่าผมต้อง ลงไปที่ เลวินจุดเดิมที่ผมขึ้นมา เดี๋ยว อันนี้มันลึกมาก คนเลวินทุกคนเลวินตรงนี้มันลึกมากทุกคน ไปฝั่งนู้นดีกว่า นู้นมันน่าจะตื้นกว่าหน่อยนึง
ไม่กลัว
เดี๋ยวผมต้องไป
ม้าม้ามันสมพันธ์กัน <laughs> ไม่ใช่ม้าดิวัววัววัวกระทิง
วัวกระทิงจะ
เยี่ยวเยี่ยวแตกเลย
จะเอาม้า
ไม่ทันไรเยี่ยวแตกก่อน
วัวกระทิงจะเอาม้า
เยี่ยวแตกก่อนแล้ว
ถ้าเขาจับมามาส่งมา
ไม่ใช่ม้า วัววัววัวตัวผู้วัวตัวเมีย
วิทำไมตัวผู้มันตัวใหญ่
ใหญ่ตัวผู้อ่า
งั้นผมต้อง craft pickaxe
ตัวผู้ใหญ่กว่าเยอะวัวกระทิงไง
ไม้
เขาขอเข้า ขอเข้ามา
ไม่เอานั่งเลย จุกดู
ทำไมเอ้ย คืออะไรอ่ะ
เรือเรือเล็กลากลากลากเรือใหญ่อยู่
เออ อุ้ยอุ้ยผมโดนซอมบี้เด็กตีตาย
เรือใหญ่เบลอ
เอาตูดเรือ
แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว
พ่อเรือใหญ่เบลอ
แย่
ไม่
เรือเล็ก
แล้วทุกคน
ไม่กลัวเนี่ย
ลาก
แย่แล้วของ ต้นนี้ต้นที่ผมตัดใช่ไหม
พ่อไหวได้ไงอ่ะ
ผมเดินผมเดินทางนี้ไหม
ฮะพ่อ
น่าจะทางนี้แหละทุกคน
ก็อยู่ในน้ำก็เหมือนเวลาหนูอุ้มพ่อในน้ำหนูอุ้มไหวเลย
ขอเรือหน่อย
หาของตอนที่มันมืดๆมันหาลำบากทุกคนดูดิ
เสาสวยหุ่นก็ดีเห็นไหม หุ่นก็สวย
จิ้ม
นี่ไงครับของผมนี่ไงทุกคน ของผมของผมตรงนี้
จิ้ม จิ้ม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 
อืม
คนแค่นี้พอก่อน เตียงอยู่ไหมเนี่ย โอเคขอแค่เตียงอยู่ก็พอทุกคน ตอนนี้ นอน ซอมบี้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  โอ้มันโดนซอมบี้ตี ตายซะ
วิ่งเนียนจัดอะ
เอ่อ ตอนนี้ ว่าผมต้อง ต้องขุด อันนี้มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับทุกคน
อืมอืมอืมต้นเนี่ย
Minecraft ผมมันเป็น Minecraft เวอร์ชัน
มันจูงไงหมาหลุด
หนึ่ง หนึ่งจุดสิบเก้านะ
ไงเหมือนที่จูงกันได้ดูดิ ผมผมหมา
มัน
หมาหมาก็อยากอยากเข้า
มันเลยไม่ค่อยมีที่โล่งนะทุกคน
หมาก็งงว่ามึงจูงหมาแล้วเชือกหลุดเลยนะ
ที่โล่งมันหายาก
หมาคงงงว่า
ไม่แต่แต่หมามันจะเข้าเชือกเห็นป่ะดูดิมันมุดมุดดูแล้วดูแล้วเดี๋ยวมุดมุดในเชือกจะเข้าเชือกได้เนี่ยเนี่ยปลอมอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยว ผมครับ pickaxe ส่งท้าย
แต่นี้น่ารัก
น่ารัก
เลยดีกว่า
จังอ่ะ
ปลอมหน้าหมีไง
โอ้ยอยากเลี้ยงปอมหน้ อย่างนี้อ่ะ
ครับพี่เอ็กซ์สุ
โทรหาเขาดิบอกว่าแลกกันไหม
ครับ ส่งท้ายคลิปกัน pickaxe นี่ pickaxe หินได้แล้วครับทุกคน pickaxe หินส่งท้ายคลิป ยังไม่จบนะยังไม่จบอย่าเพิ่งรีบรีบอย่าเพิ่งรีบร้อน
ใคร
อืม
ผมต้องขุด ขุดไปก่อน เอาหินแป๊บนึง อ่าแล้วผมก็จะทำอย่างนี้นะทุกคนดูนะ
ไกลกัดดูตามคุยเลยตรงนี้
จะ ทำที่ล้อมรอบตัวเองไว้ก่อน ความปลอดภัย ตอนที่ผมออกออกเซิร์ฟไปมัน จะได้ไม่มีตัวอะไรมาตีผม ความปลอดภัยของตัวเองชีวิตและทรัพย์สิน ผมต้อง ทำอะไรปิดก่อนทุกคนแป๊บนึงนะ ขุดเพิ่มแป๊บ
เออยังไม่ได้รดน้ำพ่อเลย
กาเวลไม่ได้ต้องใช้บล็อกบล็อกหิน
ลองลอง ลองเอาเลย
รดหัว
บล็อกหินบล็อกหิน
พ่อเต็มเสื้อเลย
รถยันหัวเลยไม่ใช่ยันแค่ทั้งมือ
ครับชึบตึบชึบ
ไอ้
ตัว
ยืดเสื้อพ่อเปียก
โอเคครับทุกคนได้ละ น่าจะยังไม่พอแต่ผม
ใครอ่ะ
ก็แค่เอามาอุด อุดอุดแค่นี้
ใครอ่ะ
แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ฟ้าทะลายโจร
อืม
ว่าผมขุดเพิ่มอีกแล้วรู้สึกมันจะไม่พอนะเนี่ย
อันนี้ที่ไหนอ่ะ อันนี้ที่ไหนอ่ะ
ลำบอล
ถามว่าไหน
ท่าเรือ โอ้โห
ลูกเดียว
หายเลยยิงฟรีคิก ฟรีคิก
มีเจ้าของ
ใครร้องใครร้อง มึงเด็กเนี่ย ผมไม่ใช่ใครใช่
มีเจ้าของ
รู้ของเขารู้ของเขา
เพราะถ้าเลิฟแบบเนี้ยมีเจ้าของชัวร์ ไม่มีเจ้าของก็โสด ไม่
โทษเดี๋ยวผมจะอุดอุดให้หมด
รู้ใครใครมา
อุดให้มันเกลี้ยง เพื่อกันมันมีตัวอะไรเดิน
อะไรนี่
เดินลงมาทำอะไรผมนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ดารา
อ่ะอย่างนี้
ร้องเพลงเพราะ
ปักท็อตไว้กันมีมอนมาเกิด เดี๋ยวบล็อกข้างล่างเดี๋ยวผมใช้ ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ ขุดขุดเอาดินก่อน
รักเหรอ
ใค ที่มันเต็มเลย
ข้างล่าง
อ๋อเขาคงไม่ได้เขียนป้ายว่า
เฮ้ย ผมมี gravel เหลือดีทุกคน
ในอัมไซเคิล
ใช้ gravel ก็ได้นะ
อ๋ออันนี้เจ้าของรถ
คนจีนแม่งเขาไม่ขาย
เจ้าของรถ
บล็อกนี้ไม่ใช่ gravel นี่
คนจีนมัน
บล็อกอะไรไม่รู้
ให้ข้ามต่างจังหวัด
แค่นั้นทุกคน
เอ้ยแล้ว
ก็
ที่เขาลากอยู่คืออะไร
คลิปนี้ก็จบลงไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันมี อี พี สองแน่นอนนะครับผมรอดูอี
เขาเขาก็ลากลากตัวคนคนลากลงเลยไงลากหัวมัน
พี สองเลยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย